เบิ่งดูพี่น้อง ต้นไม้ต้นนั้น เจ้าว่าแม่นอีหยัง ปาด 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 ยายเมย์สิฟ้อนอ้อม ยายเมย์อยากฟ้อนอ้อม ปาด เห็ดนางรม มาพ้อเห็ดนางรม ปาด พี่น้อง ขอแยงสู่เบิ่งซะก่อน เห็ดนางรมหน้าฮ้อน มื้อนี้วันที่เท่าใด วันที่ 11 เดือนสิงหา 2025 พี่น้อง พ่อกะเว้าเห็ดนางรมต้นนี่ ข่อยออกมาเก็บอยู่เบิดปีพี่น้อง ออกให้เก็บอยู่เบิดปี พุ้นนะพี่น้องจ๋า อุ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ออกให้ข่อยเก็บอยู่เบิดปีพี่น้อง ปาด ปัดติโตตีทัง โอ้ อีพ่ออีแม่ โอ้ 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 ใจสิขาด ยายแม่ขอฟ้อนอ้อมเนี่ยนะพี่น้อง พุ้นน่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ ปาด อ่อนๆ อยู่พี่น้อง งาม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  เก็บเนาะพี่น้อง บัดนี้เก็บ เก็บ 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 ปาด อุ้ย สวยงาม ตามท้องเรื่องพี่น้องจ้า เห็นบ่พี่น้อง มาเบิ่งนำข่อยดูนะ <laughs> ข่อยแยงให้เบิ่งเทื่อนึงแล้ว ข่อยอ่อนซ้อน พี่น้อง ข่อยอ่อนซ้อน ปาด มาที่นี่ พุ้นนะ งามคักงามแน่ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดนางรมนำข่อย ปาด พี่น้องจ๋า มา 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 มาเก็บนำกัน แยงให้เบิ่งคักๆ ก่อน พุ้นนะ เต็มเป้แล้วมื้อนี้พี่น้อง ได้เต็มเป้แล้วมื้อนี้ ยายแม่ หาถุงมือใส่ก่อนบัดที่นี่ เก็บ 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 บ่ต้องไปลีลาหยังมากมาย ใส่ละถุงมือข่อย อุ้ย เก็บอยู่เบิดปี อันเห็ดอันอยู่นี่พี่น้องจ๋า เห็ดต้นนี่ข่อยเก็บอยู่เบิดปี แต่เพิ่นออกหน้าฮ้อนมานี่ ตั้งแต่เพิ่นเริ่มออกมา ฝนตกใส่ฮ้อนแน่ เพิ่นก็ออกจั่งซี้นะพี่น้อง เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดนำยายแม่ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนพี่น้อง ข่อยแฮ่งเป็นคนใจฮ้อน เฮ็ดอีหยังกัน นี่ข่อยใส่มานำทางแล้วมันขาด มันอันจั่งใดล่ะ ถุงมือมันบาง ย่างใส่มาขาดสองอันพี่น้องจ๋า เทิงมันแดดจั่งซี้นะ มันบ่มั่น บ่นี่ มันบ่เหนียวแม่ ถุงแม่มันบาง ถุงบางๆ บ่คือถุงอันซื้อมางวดก่อนหั่นหนาๆ นี่คุณสาซื้อมาให้นี่ ซื้อเอาบางให้หั่นดอก มาพี่น้องมาเก็บนำกันจ้ะ โอ้ย มาตะเว้า สวัสดีพี่น้อง สวัสดีก่อน ยายแม่ก็เลย ดีใจ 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 เก็บบัดนี้พี่น้อง พุ้นน่ะ งามคักงามแน่เนาะ ไปกินเห็ดนางรมแซ่บๆ แล้วพี่น้องจ้า โอ้ย เอามีดตก เอามีดตัดมันบ่ออกอีก ใส่มือดึงเลย ข้อยก็ลืมข้าว ขอโทษหลายๆ เด้อ นะ แล้วก็เว้าเห็ดนางรมต้นนี้พี่น้อง ข้อยเก็บอยู่เบิดปี เว้าอีกก่อนนี่ อ่อนๆ อยู่เลย พุ้นน่ะ งามเนาะ นางรมธรรมชาติพี่น้อง <laughs> งามคักงามแน่ ยายแม่สิเป็นบ้า <laughs> เป็นบ้านำเห็ดนางรม คันฝนตกแดดออกจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นน่ะออก เพิ่นน่ะออกประจำเด้ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บนำกันอยู่ซุหม่องซุบ่อนจ้ะ เป็นนึ่งจิ้มแจ่วบักนาวส้มๆ แซ่บ ข้าวเหนียวตุ้ย แจ่วบักนาวส้มๆ สิแกงอิหยังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องจ้ะ ข้อยก็คิดว่าอยู่เด้ ไปเบิ่งก่อนนะว่ามันเคยออก ออกดูต้นนี้พี่น้อง ปานปลูกไว้ นี่งามคัก งามโพดงามโพ ว้าด อ่อนอยู่เลยพี่น้องจ๋า แกงใส่หน่อไม้ แกง มันก็แซ่บเนาะ ดีใจ เก็บฝั่งหุ่นบัดนี้ เก็บฝั่ง เอ้ย เก็บ โอ้ย ยังบ่เบิดอยู่เทิงนั่น เห็นบ่ล่ะ สิออกไปแล้ว เห็นบ่พี่น้อง พุ่น อยู่สูงพุ่น น่ะ อยู่สูงสูง พุ่นน่ะ งามคักงามแน่ ป๊าด บ่เชื่อก็ต้องเชื่อ มื้อนี้วันที่ 11 เดือนสิงหา 2025 เห็ดนางรม งามคักบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ให้เบิ่งคักๆ ได้กินหนึ่งเห็ดแซ่บอีกแล้วบัดพี่น้องจ้า เห็นบ่นี่ เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดนำยายแม่ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอยู่ซุหม่องซุบ่อนเด้อ ที่เขามารับชมรับฟังเบิ่งยายแม่เก็บเห็ดจ้ะ ขอบคุณทุกน้ำมกน้ำใจพี่น้องจ้ะ ไปเอาอยู่ฝั่งนั้นก่อนบัดนี้ ฝั่งนี้บัดนี้ ป๊าด ช่อใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ออกดีดีต้นไม้ต้นนี้ ออกดีอีหลีเก็บอยู่เบิดปี บ่อยากจะเชื่อ สายตาก็ต้องเชื่อพี่น้องจ้ะ ปาด งามคักงามเนี่ย โอ้ งามโพดงามโพ บักโมบักแตงอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องคุณ ออกดีออกได้เนาะ อันบางต้นที่เขาเคยไปเก็บปีกายเพิ่นก็บ่ออกเด้พี่น้อง แต่ว่าต้นนี้ ออกดีอีหลี เก็บมันเบิดกันถึงมือเขาแล้วแหละ มันอ่อนเลย เก็บเอา นี่ นี่ นี่มันเป็นซ้อนอ่อนอยู่ ขอยว่าปล่อยเพิ่นไว้โลดน้อยๆนึงนี่เนาะ นี่มันยังน้อยๆอยู่ ปล่อยเพิ่นไว้สักก่อนพุ่นนะ เป็นจีเป็นจีอยู่ปล่อยเพิ่นไว้เนาะพี่น้องจ้ะ ได้ตั้งหลายพี่น้องกองจุนพูนอยู่เห็นบ่พุ่นนะ แดดแดดดินี่ ก็สิตัดขาพี่น้องที่นี่ ปาด ตัดขาสักก่อน จังสิเอาเมียบ้าน เห็นบ่พี่น้องอยู่ไกลๆเนาะ พุ่นนะ ตัดขา คืออยู่ไกลแต่พี่น้องเลี้ยวเห็นอยู่บ่ดอกเห็ดนะอยู่ไกลอีหลีเนาะ ขอยับเข้ามาใกล้ๆก่อน ปุ๊บ ยับกล้องเข้ามาใกล้ๆก่อนพี่น้อง แข้งแท้แลอยู่ <laughs> งามคักงามแน่เนาะพี่น้องจ้ะคุณ มันออกดีคักต้นนี้ ตัดห้องขอนไม้นี่มันสิได้ดี นี่ก็คือจังบ่คมปานใด เด้อพี่น้องมาเอาไปกินน้ำยายแม่ นะมันอ่อนอยู่เนาะ ซอนี่แห้งใหญ่มันแตกออก <laughs> ซอนี่ใหญ่คักใหญ่แน่ สิล่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตของยายแม่มัน หาอยู่หากิน คอยสิอันมาเว้าเรื่องคอมเมนต์อีกก่อนพี่น้อง ตอบคอมเมนต์ไปพร้อมเนาะ แต่บ่อยากเอามาใส่ใจแต่ก็อยากเอาใส่ใจคือว่าล่ะพี่น้องจ้ะ คนเฮามันก็ธรรมดาเนาะ แต่ข้อยก็ทำใจอยู่ดอกพี่น้องข้อยมาเฮ็ด YouTube ข้อยเป็นคนสาธารณะแล้วเนาะข้อยก็ต้องทำใจแม่นอยู่ดอก แต่มันหลายเที่ยหลาย ที่แล้วมันก็คือว่าล่ะคนเฮามันบ่แม่นพระอิฐพระปูนเนาะพี่น้อง ผู้เพิ่นคอมเมนต์ดีก็ดีคอมเมนต์มาหาข้อยผู้คอมเมนต์บ่ดีก็บ่ดีเนาะ ผู้อิจฉาตาร้อนคิดว่า เพิ่นคอมเมนต์มาเว้าให้เขาเฮ็ดคลิปทุกคลิปนี่เบิ่งบ่ได้จักคลิป ตาลายสิอ้วก สิอ้วกแตกเฮ็ดจักกินได้กินบ่ได้ซั่น ข้อยนี่ข้อยสิตอบคอมเมนต์ผู้เพิ่นเว้าให้ข้อยเด้อพี่น้องจ้านี่ก็เลย คันข้อย บ่ตอบข้อยก็สิอัดอั้นตันใจ เบิ่งบ่ได้ก็บ่ต้องเบิ่งข้อยบอกหลายเที่ยแล้วคนเฮ็ดคลิปเป็นพัน เป็นหมื่นเป็นล้าน เป็นแสนเป็นล้าน ก็ไปหาเบิ่งผู้เขาเจ้าเฮ็ด ที่ดีๆข้อยเฮ็ดบ่ดีก็บ่ต้องมาเบิ่งข้อย ข้อยบอกเลยข้อยบอกแล้วให้เลื่อนผ่าน แล้วข้อยก็บ่ได้เชิญให้เจ้ามาเบิ่งข้อยแล้วข้อยก็บ่ได้เชิญให้เจ้ามาคอมเมนต์ข้อยข้อยสิบอกให้ เจ้าบ่ต้องมาคอมเมนต์ข้อยแล้วเจ้าก็บ่ต้องมาเบิ่งข้อยเด้อข้อยสิบอกให้ ข้อยบอกหลายเที่ยแล้ว อันนี้ข้อยบ่ได้มีอคติกับเจ้าบ่ได้หยังข้อยก็บ่รู้จักเจ้าอีกจ้อยแต่ข้อยรู้ว่าเจ้าคอมเมนต์มาเว้าให้ข้อยตลอดข้อยรู้ เป็นหยังข้อยสิบ่รู้ชื่อเจ้าข้อยรู้ข้อยบ่อยากเอ่ยเจ้าก็รู้ๆอยู่แก่ใจอยู่ดอกเด้ออันนี้ข้อยตอบคอมเมนต์ ผู้เพิ่นเว้าให้ข้อยพี่น้องจ้า บ่เบิ่งก็ต้องเลื่อนผ่านจ้ามาคอมเมนต์ข้อยข้อยบ่ได้เชิญให้เจ้ามาคอมเมนต์ข้อย ข้อยบ่ได้อ่อนซ้อนเจ้าจักหน่อยเลย เจ้าบ่มีค่าสำหรับข้อยจ้อยข้อยสิบอกให้เด้อ ข้อยบ่ได้สนใจ ว่าเจ้าสิมาเบิ่งข้อยบ่มาเบิ่งข้อย มันหลายเที่ยแล้วคนเฮามันธรรมดา มันบ่แม่นพระอิฐพระปูน คอมเมนต์มาสิให้ข้อยตลอด แต่ว่าคลิปข้อยบ่ดีก็บ่ต้องมาเบิ่ง ข้อยบ่ได้เชิญให้เจ้ามาเบิ่งคลิปข้อยข้อยบ่ได้เชิญให้เจ้ามาคอมเมนต์ข้อย ข้อยมาเฮ็ดคลิปจั่งซี้ ข้อยก็บ่ได้ ลำบากยากเข็ญหยังผัวฝรั่งข้อยก็บ่ได้พากัดก้อนเกลือกินก็บ่ได้พาทุกข์พายากแต่ข้อยอยากเฮ็ดคนเฮา ทุกคนเขาเจ้าก็เฮ็ดคือกันเฮ็ดคลิป เขา ทำมาหากินหารายได้พิเศษงานการเขาก็มีบ่ว่าเขาบ่มีการมีงานเห็นเขามาเฮ็ดจั่งซี้นะอยู่เยอรมันนี่นะ เขาก็มีการมีงานข้อยก็มีการมีงานคือกัน ข้อยบ่ได้เชิญให้เจ้ามาเบิ่งข้อยเด้อข้อยสิบอกให้ ข่อยอยู่เมืองไทยบ้านข่อยก็มีอยู่มีกิน บ้านข่อยก็มีทั้งสองหลังพุ้น ข่อยบ่ได้คุยดอก เขาเจ้ารู้จักข่อยเบิดละ เบิดอำเภอ บ้านข่อยก็มีสวนดอกสวนยางข่อยก็มี ไฮ่นาสาโทข่อยก็มี ข่อยบ่ได้คุยดอก ข่อยเว้าความจริง แล้วข่อยก็บ่ได้เชิญให้เจ้ามาเบิ่งข่อย อันนี้ข่อยตอบคอมเมนต์เพิ่นเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย โอ้ เราบ่ได้อ่อนซ้อนเจ้าเด้อ เบิ่งบ่ได้จักคลิปอ้วกสิแตก คอมเมนต์มาหาสแต็กอีหยัง ข่อยบ่ได้ให้เจ้ามาคอมเมนต์ข่อย บ่ได้เชิญเจ้ามาเบิ่งข่อยอีจ้อย ข่อยเห็นชื่อเจ้าข่อยก็อ้วกแตกแล้ว อ้วกข่อยสิแตก ข่อยเห็นชื่อเจ้าขึ้นมาหน้าจอข่อยก็ขี้เดียดแล้ว โอ้ย ซื่อโลด อันนี้ข่อยคอมเมนต์เพิ่นพี่น้องจ้ะ ตอบคอมเมนต์กลับจ้ะ ยายแม่ก็สิตัดมันแล้วก่อนเด้อพี่น้องจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่องเมลี่แฮปปี้พี่น้องจ้ะ คันเมลี่เว้าบ่ดีผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ขอตอบคอมเมนต์ผู้เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ข่อยพี่น้องจ้ะ เห็นข่อยมาเฮ็ดจั่งซี้ข่อยบ่ได้ทุกข์ได้ยาก ข่อยมีพออยู่พอกินอยู่ ข่อยบ่ได้ลุกลำบากลำบาก ผัวฝรั่งข่อยก็บ่ให้เขาลำบาก ลูกข่อยก็สองคนใหญ่เป็นเฒ่าเป็นนางหมดแล้ว อยู่เมืองนอกนี่นะ อยู่เยอรมันนี่ อยู่เมืองไทยลูกข่อยก็มีอีก ข่อยบ่ได้เชิญให้เจ้าเข้ามาคอมเมนต์ให้ข่อย ตาเจ้าบ่เห็นกับตา อิหยังเจ้าบ่เห็นกับตา เจ้าอย่าเว้า อันนี้ข่อยเว้าให้ผู้คอมเมนต์ข่อย ข่อยบ่ได้เชิญเจ้ามาเบิ่งข่อยเด้อ เลื่อนผ่านเจ้าบ่อยากเบิ่งข่อยนะ ข่อยบ่ได้อ่อนซ้อน ข่อยเห็นชื่อเจ้าขึ้นหน้าจอข่อย ข่อยก็สิอ้วกแตกคือกันแหละ เท่านี้แหละพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้าพี่น้อง ได้ตั้งหลายพี่น้อง มันตัดบ่ได้แล้วนี่ ได้หลายหลายพุ้นนะ นะ ตัดขายไปแล้วก่อนจ้ะ ได้หลายคักพุ้นพี่น้อง โอ้ย ของน้ำปลานะ เขียวจะกี้พี่น้องจ้ะ มีแต่ป่าเห็ดนางรมแถวนี้ แต่หากบ่ค่อยออก มีต้นเดียวล่ะพี่น้อง ออกดีดีจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง หวัดดีจ้า